สวัสดีค่ะ มาส่งกับข้าวให้คุณมานานะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งต้มเสร็จตอนนี้นะคะ
อ๋อเพิ่งต้ม
มีน้ำพริกแล้วก็มีปลาช่อนนะคะ ต้มปลาช่อนแล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อ
เอาไว้นี่บ่จ๊ะ
ครับผม
ฮ้อนๆอยู่ได้ค่ะนี่
ฮ้อนๆอยู่เนาะ
ฮ้อนๆค่ะมาเอาเลยค่ะ <laughs> ยัน
ครับผม เป็นยังไงเน็ตเน็ตกับพ่อดีอยู่เนาะเน็ตกับพ่อ
ค่ะได้แล้วค่ะไปโลดก็เร็วอยู่เลยค่ะ
เร็วเร็วอยู่เนาะ
ค่ะ
ดีอยู่ครับ
เมื่อวานนี้มาโลดอันมาเฮิรนคุณมานาตอนนี้นะโลดได้ตั้งสามคลิปผูกค่ะ แป๊บเดียว
โอ้แป๊บเดียวเนาะ
ค่ะ
แห้งอยู่
แปดนาทีก็ประมาณไอ้สี่ไอ้ก็แรงค่ะแรงแรง
อืม ตื่นใจอยู่เนาะไหมเนาะ
ค่ะได้การวันนี้นะเอฟ
ได้การ
ซี เอฟ ซี เพื่อนว้าวนะคะ
อืม
อันไปชัดดีเพื่อนบอกว่าแม่ผู้ใหญ่ไลฟ์ก็ชัดเพื่อนบอกว่าอย่างนี้
ครับ ครับผมก็ว่าอยู่นั่นแหละผมก็ใส่ตัวนี้ละ ทั้งโหลดคลิปทั้งไลฟ์สดเนี่ยก็ชัดดีเนาะ
ค่ะชัดดีค่ะ
อืมมันนี่เมนูต้มปลา
ต้มปลาช่อนค่ะ
โอ้นะกำลังหิวข้าวพอดีครับ
ต้มปลาช่อนค่ะเพราะว่ามันต้องสายค่ะเพราะว่าแม่ผู้ใหญ่ก็เพอขายของค่ะ
อ๋อ
เพราะผู้ใหญ่เพิ่นก็ต้ม
<laughs> ครับผม
<laughs>
กำลังเปิดน้ำเข้าห้องเข้าบ้านนะ
อ๋ออันนี้เขาเสียบไดบ่จ๊ะ
ครับผม
โอ
เอาแห้งๆไปโหลดยังไว้ๆครับผม
้ ไข่อยู่จ้ะเนาะมันได้ไดเนาะค่ะเนาะ
ก็จะได้ไว้ๆเห็น
ได้เจ็ดมือแปดมือแล้วเนาะค่ะสักพักก็ได้
ครับผม
เป็นอันอิสระละค่ะ ก็อยู่นำ
ใกล้ใกล้แล้วครับผม
ค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีคนค่ะแถวบ้านลุงต่างคนก็ต่างไปทำงานละค่ะ
นี่แหละ
ตอนนี้
ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ไวรัส โควิด สิบเก้า ระบาด
ใช่ค่ะ
ระบาดเนาะก็ทุกคนก็กักตัวเก็บตัวอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะ บางคนก็กลับบ้านไป เช่นพี่ออก็กลับบ้านแล้วนะคะเพิ่นกะ
อืม
เพิ่นกลับบ้านไปได้ได้งานโดนค่ะเพิ่นก็เลยกลับ
อ๋อ กลับไปที่โคราชแล้ว
ใช่ค่ะกลับเมื่อวาน
อ๋อ
วันนี้พี่อ๋อบอกว่าจะไปเก็บเห็ดแต่ไม่ได้ไปจ้อยค่ะ
<laughs>
<laughs> ได้ธุระโดนเพิ่นก็เลยกลับโคราชล่ะ
ครับผม
ผักหวานใหญ่ก็พูดเนาะค่ะเนาะ
ครับ อ่าโป่งโอรัวอยู่ครับเมื่อวานผมถอดใส่ไข่แซ่บๆเนาะ
ค่ะแซ่บนะคะ ถึงมันจะใบใหญ่แต่มันก็อร่อยนะคะ
ครับผม
แต่มันใบใหญ่อ้าวของเพื่ออันนี้
แซ่บอยู่ <laughs>
สุนัขเพื่ออันนี้
นี่แหละครับก็เดินอยู่ตามบ้านวิถีชีวิตเนาะเดินอยู่ตามเดินบ้าน
ค่ะเดินอยู่ตามบ้านเนาะค่ะ
นี่แหละเดินเล่นหรอกเนี่ยร้อนๆก็เข้าบ้าน
เลาะ ค่ะเลาะไปเลาะมาทีนั้นเนาะค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นหมองนอนเว้นผม
โอ้คักอยู่นะคะตอนบ่ายมันละหมมาตอนนี้เนาะค่ะเนาะ
นะหมองนอนเว้นหมองเลย
ตอนบ่ายมันก็จะล่มมาตรงนี้นะคะ ตรงที่นอนนอนเล่นนะคะ
ครับผม
ของคุณมานาค่ะ ตรงนี้ก็เหมาะดีค่ะ
เอาไว้นอนเล่นในกลางวันเนาะ
จ้าตอนกลางวันนอนเล่นก็นอนไอ้ไลฟ์โหลดคลิปตรงนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ดู YouTube เนาะ
ครับผม
ดูช่องนั้นช่องนี้ค่ะแม่ผู้ใหญ่กับเบิ้งแบบนั้นแหละค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็จะไปไถสวนปลูกมันแล้วล่ะค่ะ วันนี้
อ๋อลงมันเหรอบอ
จ้าไปหาปลูกมันก็ <laughs> ค่ะ
ครับผมฝนตกเนาะ
จ้าฝนตกแล
ขอ้บคุณครับอาทิตย์ส่งขอบคุณครับ
ว ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า
ผมสวัสดีครับ